รถ EV ควรซื้อตอนนี้ดีไหม มือสองขาดทุนราคาร่วงหนักจริงหรือเปล่า หรืออนาคตคือขยะไร้ราคากันแน่ นี่คือคำถามยอดฮิตที่ใครๆก็อยากรู้กัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ พบกับผมเวลอีกเช่นเคยนะครับที่ช่อง Welldone Guarantee แห่งนี้นะครับช่องที่อัปเดตสาระความรู้เทคโนโลยียานยนต์อนาคตและพลังงานสะอาดที่น่าสนใจทั่วโลกในที่เดียว หากพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้าณวันนี้นะจะเห็นว่าประเทศไทยนะกระแสตอบรับของรถยนต์ไฟฟ้าดีมากๆเลยนะครับดูได้จากยอดจดทะเบียน Motor Expo ที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าวันนี้ Motor Expo นี่คึกคักมากนะมากที่สุดในรอบ 10 ปีเลยก็ว่าได้นะมียอดจดทะเบียนรถใหม่มากกว่า 50,000 คันนะแถมตีเป็นรถยนต์ไฟฟ้ามีสัดส่วนถึง 38% นะซึ่งหากเทียบกับปีที่แล้วแค่ 14% เท่านั้นเองนะจะเห็นว่านี้คนไทยเปิดรับเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นไม่ได้มองแล้วว่าเฮ้ยมันคือรถจีนไม่ใช่นะมันคือรถ EV ที่ใช้พลังงานไฟฟ้า 100% นะครับซึ่งวันนี้นะหากมองรถยนต์ไฟฟ้าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือเหมือนมือถือสมาร์ทโฟนวิ่งได้นะบางคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันซื้อเทคโนโลยีใหม่ฉันซื้อฟีเจอร์ใหม่นะฉันซื้อดีไซน์นะแล้วก็ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าวันนี้นะราคาเข้าถึงได้ง่ายมีค่ายเอามาให้เลือกเยอะนะค่ายนั้นค่ายนี้ค่ายน้องใหม่ไม่ว่าจะเป็นค่าย Aion หรือ Changan ที่เพิ่งเปิดตัวไปแถมเรื่องของ segment รถยนต์ไฟฟ้าก็มีให้เลือกหลากหลายมากขึ้นนะครับก็เลยเป็นเหตุผลคนเริ่มหันมาซื้อรถยนต์ไฟฟ้ากันมากขึ้นแต่มาถึงตรงนี้นะก็ยังมีกลุ่มนะที่บอกว่าเฮ้ยฉันยังไม่พร้อมใช้รถยนต์ไฟฟ้าบางคนก็ตั้งคำถามว่าซื้อรถยนต์ไฟฟ้าตอนนี้ได้แล้วหรือยังนะครับคำว่าได้แล้วหรือยังเนี่ยต้องมาถามว่าคุณรับได้ตามข้อต่อไปนี้ไหมซึ่งผมนะทำแบ่งเป็น checklist ข้อๆไว้นะครับถ้าคุณรับได้ในแต่ละข้อนั่นหมายความว่าคุณพร้อมที่จะซื้อรถยนต์ไฟฟ้าแต่ถ้าคุณรับยังไม่ได้ก็แปลว่าอาจจะต้องรอให้พร้อมอีกสักนิดหนึ่งจะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวพาไปดูกัน checklist ข้อแรกนะก็คือเรื่องของระยะทางแล้วก็ระยะเวลาการชาร์จนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนนะกังวลเป็นข้อแรกๆเลยนะที่จะเปลี่ยนมาใช้รถยนต์ไฟฟ้านะครับซึ่งก็บอกว่านะรถยนต์ไฟฟ้ามันคือสมาร์ทโฟนวิ่งได้นะหรือมันคือ gadget ที่เป็นเทคโนโลยีเองนั่นหมายความว่าของใหม่ย่อมดีกว่าของเก่าเสมอนะเพราะเทคโนโลยีมันมีการพัฒนาตลอดนะครับถ้าใครจำรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกๆที่ทำตลาดในประเทศไทยนะไม่ว่าจะเป็น Nissan Leaf หรือ MG ZS EV นะครับ Nissan Leaf นะฮะแบตเตอรี่ 40 กิโลวัตต์อาววิ่งได้แค่ 311 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จนะฮะส่วน MG ZS EV รุ่นยอดฮิตนะคันสีฟ้าๆนะครับแบตเตอรี่ 44.5 กิโลวัตต์อาวนะครับวิ่งได้ไกลถึง 337 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จตามมาตรฐาน NEDC นะจะเห็นว่ารถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกๆนะวิ่งได้แค่ 300 กว่าโลเท่านั้นนะครับแต่ในปัจจุบันปี 2023 นี้เราจะเห็นว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยวิ่งได้เฉลี่ย 400 ถึง 500 โลนะไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ที่มีความจุพลังงานมากขึ้นนะครับเก็บพลังงานได้เยอะแล้วก็มีประสิทธิภาพยิ่งดีกว่าเดิมนะเพราะว่าเทคโนโลยีแบตเตอรี่มันมีการพัฒนานะครับนอกเหนือจากแบตเตอรี่ที่มันจุไฟได้เยอะขึ้นแล้วนะครับอีกอันหนึ่งนะก็คือเรื่องของระยะเวลาการชาร์จนะโดยเฉพาะเป็น DC Fast Charge นะชาร์จแบบเร็วนะครับหากเทียบกับเมื่อก่อนนะจะใช้เวลาชาร์จเนี่ยประมาณ 40-60 นาทีนะครับในการชาร์จให้แบตเตอรี่จาก 30 เป็น 80% นะครับแต่ในปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 35-45 นาทีเนี่ยก็วิ่งต่อได้สบายๆแล้วนะครับและในอนาคตจะไวขึ้นนะครับเพราะวันนี้นะหลายๆค่ายเนี่ยก็คุยกันว่าเทคโนโลยีแพลตฟอร์มหรือสถาปัตยกรรมของตัวรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยควรจะเปลี่ยน high volt เนี่ยจาก 400 โวลต์เป็น 900 โวลต์ได้แล้วนะครับนั่นหมายความว่าตัวมันเนี่ยจะอัดไฟได้แรงขึ้นเร็วขึ้นใช้ระยะเวลาในการชาร์จสั้นลงกว่านี้นะครับนี่คือสิ่งที่กำลังพัฒนานะครับก็เอาเป็นว่าถ้าใครรับเรื่องของระยะทาง 400 กว่าโลหรือระยะเวลาการชาร์จประมาณสัก 30-40 นาทีได้นะคุณก็เหมาะที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าได้สำหรับ checklist ข้อแรก checklist ข้อที่2นะก็คือตัวเลือกรถยนต์ไฟฟ้าในกลุ่ม segment ต่างๆนะฮะหรือกลุ่มการใช้งานแบบต่างๆนะครับหากใครจำได้นะว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยตัวเลือกน้อยมากโอ้ถ้าเป็นยุคแรกๆนะปี 2021 นะมีแค่นิสสันนะฮะเป็นตัวเก๋ง 5 ประตูนะครับ MG ZS EV นะครับแล้วก็ Ora Good Cat นะซึ่งมาตอนช่วงปลายปี 2021 นะครับแต่พอถัดมาเริ่มมีแบรนด์อื่นๆมามากขึ้นในปี 2022 นะครับก็จะเห็นว่ามี BYD เพิ่มขึ้นมา มี NETA นะครับ BYD ก็จะมีเจ้าตัว Atto 3 นะที่เป็น B-SUV นะหรือ SUV Crossover นะครับ หรือแม้กระทั่ง Tesla นะครับ หรือรถยุโรปที่ราคาเกิน 2 ล้านนะก็มีตัวเลือกมากขึ้นนะครับ ส่วนมาในปีนี้นะ 2023 นะครับ โอ้โห ต้องบอกว่ามีตัวเลือกเพียบไปหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นค่ายน้องใหม่อย่าง Aion นะฮะ ตัวรถ SUV crossover ที่บอกว่าแถว 2 นี่กว้างมากนะครับ หรือ Changan นะที่บอกว่าขนาดตัวรถเนี่ยเท่า Tesla Model Y เลยก็ว่าได้นะครับ มีค่าย Hyundai Ioniq นะครับ Volvo ซึ่งจะเห็นว่าวันนี้ตัวรถนะค่อนข้างเยอะนะแม้กระทั่งรถตู้ไฟฟ้าอย่าง MG Maxus 9 นะครับ แต่ละอันเนี่ยก็จะมีสเปคเนี่ยวิ่งได้ประมาณ 400ถึง500 โลอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานนะสำหรับใครที่มองหารถยนต์ไฟฟ้าในกลุ่ม segment ต่างๆ วันนี้นะถ้าคิดว่าชอบใน segment ที่มีเหล่านี้นะตามค่ายที่เอาเข้ามานะครับก็พร้อมก็ซื้อได้เลยนะครับแต่ถ้าคิดว่าเอ้ยยังไม่ใช่ในปีหน้าก็จะมีแบรนด์น้องใหม่เข้ามาอีกนะปีละ 2-3 แบรนด์โอ้โหต้องบอกว่าตัวเลือกหลังจากนี้จะเยอะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ checklist ข้อที่3นะก็คือเรื่องของราคานะครับจะเห็นว่าวันนี้รถยนต์ไฟฟ้าที่ทำออกมานะราคาจะอยู่ที่หลักแสนปลายๆถึงประมาณล้านต้นๆนะครับอย่าง Eco Car นะครับก็จะเริ่มประมาณ 5.5 แสนจากเจ้าตัว NETA V นะครับจนถึง 8 แสนบาทนะเจ้าตัว BYD Dolphin นะครับแล้วก็จะขยับขึ้นมานะช่วงแสนปลายถึงล้านต้นๆนะอย่าง Ora Good Cat MG4 ZS EV Atto 3 นะครับซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหราคาเนี่ยยังได้มาตรการสนับสนุนจากรัฐบาลนะอย่างในปีที่กำลังจะหมดนะเจ้าตัว EV 3.0 นะที่มีเงินอุดหนุน 150,000 บาทนะครับแล้วก็จะมีส่วนลดภาษีสรรพสามิตอีก 6% จาก 8 เหลือ 2 นะครับลดภาษีนำเข้าเหลือ 0% นะครับจะเห็นว่าราคารถยนต์ไฟฟ้าวันนี้นะถือว่าจับต้องได้นะครับราคา พอๆกับรถน้ำมันในบางยี่ห้อเผลอๆบางรุ่นบาง segment ถูกกว่าด้วยนะครับส่วนถ้าปีหน้านะใครที่บอกว่าเอ้ยวันนี้ segment ยังให้เลือกน้อยตัวเลือกยังน้อยอยากรอแบรนด์ใหม่นะครับปีหน้าจะเป็นมาตรการ EV 3.5 นะครับซึ่งนั่นหมายความว่าเงินอุดหนุนน่ะจะหายไปนะจาก 150,000 จะเหลือแค่ 100,000 นะครับแล้วรองรับทั่วเทคโนโลยีใหม่ๆนะเพราะว่าปีหน้าเนี่ยเขาบอกว่ารถยนต์ไฟฟ้าเทคโนโลยีมันจะใหม่ขึ้นแบตเตอรี่จะใหญ่ขึ้นนะครับซึ่งก็มีการขยายเรื่องของเงื่อนไขนะคนที่จะได้เงินอุดหนุน 100,000 นะครับต้องมีแบตเตอรี่ใหญ่เกิน 50 กิโลวัตต์อาวขึ้นไปนะครับคือต้องวิ่งได้ 400-500 โล ถึงจะได้เงินอุดหนุน 100,000 นะครับถ้าน้อยกว่านั้นจะเหลือแค่ 50,000 บาทเท่านั้นนะครับก็ถือว่าปีหน้าเนี่ยถ้าใครจะรอซื้อนะก็ต้องทำใจว่ารถยนต์ไฟฟ้าจะแพงขึ้นประมาณ 50,000 ถึง 100,000 บาทนะครับยกเว้นรถไฟฟ้าที่ผลิตในประเทศไทยที่ยังคงได้ส่วนลดนะฮะหรือเงินอุดหนุน 150,000 นะจนถึงสิ้นปี 68 นะครับถ้าใครมองว่าเฮ้ยราคาไหนโดนใจรับได้นะครับเอามาแทนรถคันเดิมเนี่ยก็ซื้อได้เลยนะครับถือว่าเงินอุดหนุนยังมีอยู่ checklist ข้อที่4นะครับก็คือเรื่องของปัญหาการใช้งานหรือการบริการหลังการขายนะครับซึ่งวันนี้นะต้องบอกว่ารถยนต์ไฟฟ้าส่วนใหญ่ที่เอามาขายในบ้านเราตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้นะและต้นปีหน้าด้วยนะครับจะเป็นการนำเข้ามาทั้งคันนะครับก็คือประกอบที่ประเทศจีนนะครับนำเข้าโดยใช้สิทธิ์ FTA นะ Free Trade Agreement ระหว่างไทยกับจีนนะภาษีนำเข้า 0% นะครับซึ่งหมายความว่าเวลารถเนี่ยเกิดปัญหาเกิดอุบัติเหตุนะอย่าง maintenance นะฮะเรื่องของการดูแลเช็คระยะเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับเจอเยอะๆก็คือเวลาเกิดการเฉี่ยวหรือการชนนะครับต้องรออะไหล่นะฮะซึ่งตรงนี้ต้องรอนานนะครับเพราะว่าประเทศไทยยังไม่ได้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าได้เองนะครับจนกว่าจะตั้งโรงงานเสร็จในปี 2567 เป็นต้นไปนะครับและอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนก็บ่นมาไม่แพ้กันเลยนะฮะก็คือเรื่องของปัญหาราคาเบี้ยประกันนะโดยเฉพาะปีที่ 2ทำไมมันแพงนะครับประกันเนี่ยมันเป็นเรื่องของสถิติการคำนวณนะซึ่งรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยยังมีจำนวนน้อยนะฮะเวลาชนแต่ละครั้งเนี่ยประกันก็ยังไม่สามารถว่าเฮ้ยมันควรจะเป็นประเมินเท่าไหร่ดีนะครับค่าซ่อมควรเป็นเท่าไหร่เพราะยังมีเคสค่อนข้างน้อยนะครับดังนั้นประกันเขาก็เลยต้องเผื่อเบี้ยให้มันแพงอยู่จนกว่าจะได้อะไหล่ที่มีราคาถูกสามารถผลิตในประเทศได้จนกว่าจะมีข้อมูลที่มันมากพอว่าเอ้ยซ่อมแบบนี้เคสแบบนี้เนี่ยราคาค่าซ่อมควรเป็นเท่านี้นะครับซึ่งปัจจุบันเบี้ยประกันนะครับมีการปรับลงมาให้มันเหมาะสมนะตามแบบใหม่นะก็คือของคปภ.เองนะครับจะมีการคำนวณเบี้ยประกันนะตามค่าเสื่อมของแบตเตอรี่นะอย่างน้อย 10% นะครับซึ่งอันนี้จะทำให้เบี้ยถูกลงนะครับแล้วก็ถ้าใครขับดีมีส่วนลดเบี้ยประกันจากการขับดีให้ด้วยนะครับซึ่งอันนี้เป็นทางเลือกที่เป็นแนวทางเพิ่งเริ่มนะสำหรับประกันรถยนต์ไฟฟ้าแยกมาเฉพาะไม่ได้คิดแบบเดียวกับรถน้ำมันนะแยกมาแบบเฉพาะของรถยนต์ไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับก็ในอนาคตนะเบี้ยประกันของรถยนต์ไฟฟ้าจะราคาสมเหตุสมผลมากขึ้น Checklist ข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายนะก็คือเรื่องของราคาขายต่อนะหลายคนอยากจะใช้รถยนต์ไฟฟ้ากังวลราคาขายต่อหรือราคามือสองเนี่ยว่ามันจะขาดทุน หรือในอนาคตมันอาจจะเป็นขยะไร้ราคาเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งบอกว่ามันไม่ถึงขนาดนั้นนะบางคนเสพข่าวไปดูพวกโซเชียลเห็นแบบโอ้มันเป็นสุสานเลยนะครับก็ต้องมาดูนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ราคามือสองเนี่ยต้องบอกว่ามันร่วงไหมร่วงจริงๆนะครับอย่างรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มเดียวกับพวกมือถือหรือพวกโน้ตบุ๊กนะครับแล็ปท็อปอะไรทั้งหลายเนี่ยวันที่คุณซื้อมือถือแล้วก็ออกจากศูนย์มานะครับเอาแค่อาทิตย์เดียวราคาก็ร่วงไปแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้นะคุณซื้อมือถือมามันมีรุ่นใหม่ที่ใหม่กว่าฟีเจอร์ดีกว่าไวกว่าเนี่ยพร้อมจะออกมาได้เร็วทุกเมื่อนะครับรถยนต์ไฟฟ้าผมจัดอยู่ในตลาดเดียวกับมือถือนะครับซึ่งมันมียี่ห้อใหม่รุ่นใหม่ฟีเจอร์ใหม่ที่พร้อมจะออกมาทำตลาดเอาแค่ปีต่อปีนะบางทีหลักแค่ครึ่งปีก็มีรุ่นใหม่มาแทนที่แล้วนะครับดังนั้นนะราคามือ 2 มันจะมีการตกลงนะตามเทคโนโลยีที่มันออกมาและก้าวกระโดดนะครับซึ่งในช่วง 3-5 ปีนี้นะผมบอกเลยว่าราคาจะเปลี่ยนเพราะว่าเทคโนโลยีมันจะเปลี่ยนแบบก้าวกระโดดนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่หรือฟีเจอร์นะครับจะแข่งกันนะจนกว่ามันจะนิ่งแบบมือถือนะวันนี้นะครับเรามาดูราคารถยนต์ไฟฟ้ามือ 2 กันเล่นๆกันดีกว่านะครับว่าราคาจะร่วงกันเป็นเท่าไหร่นะครับมาเริ่มที่รุ่นแรกนะฮะกับเจ้าตัว MG ZS EV นะครับตัวนี้นะมาทำตลาดบ้านเรา 2017 ตอนแรกนะทำออกมาราคา 1.2 ล้านนะครับณวันนี้มือ 2 นะครับอยู่ที่ 628,000 บาทนะครับจะเห็นว่าร่วงไปประมาณครึ่งหนึ่งปีละเฉลี่ยประมาณ 10% ก็ถือว่าโอ้โหราคาร่วงไปค่อนข้างเยอะนะแต่ก็ต้องไปดูเลขไมล์ว่าวิ่งไปแล้วเท่าไหร่แบตเตอรี่เสื่อมยังไงนะครับอ่ะเรามาดูตัวที่ 2 กันนะครับ อันนี้คือ MG ZS ตัวใหม่นะปี 2022 นะครับ ตัวนี้นะฮะราคาปัจจุบันนะที่เขาขายกันอยู่นะอยู่ที่ 887,000 นะครับ ราคาเต็มนะฮะอยู่ที่ 1,023,000 นะครับ จะเห็นว่าราคาแค่ปีเดียวนะหายไปประมาณ 13% ก็ซึ่งถือว่าเฮ้ยมันก็ดูสมเหตุสมผลนะครับ และสุดท้ายนะครับนี่อย่างเจ้าตัว Ora Good Cat นะครับตัว 500 Ultra นะครับออกมาตั้งแต่ปี 2021 นะประมาณ 2 ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งราคาเต็มนะตัว 500 Ultra นะครับราคาเต็มนะจริงๆมันอยู่ประมาณล้านต้นๆนะล้านนิดๆนะครับราคาขายมือ 2 ปัจจุบันนะอยู่ที่ 775,000 บาทนะครับตีไปนะครับ2 ปีนะครับลดไปประมาณ 20% นะครับอันนี้คือเวลาเราถามว่ารถมันซื้อปีที่แล้วไม่ใช่เวลาเรามองเทคโนโลยีที่รถมันออกมานะครับเจ้าตัว Ora Good Cat เนี่ยออกมาเทคโนโลยีปี 2021 นะแล้วก็ปีนี้ 2023 จะเห็นว่าจะเฉลี่ยปีละประมาณ 10% นะครับค่าราคาที่มันเสื่อมลง ก็สรุปนะครับสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าว่าซื้อตอนนี้ได้แล้วหรือยังนะครับก็จะเห็นว่าวันนี้นะรถยนต์ไฟฟ้าเองนะไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีเรื่องของระยะทางระยะเวลาการชาร์จนะมันมีการพัฒนานะครับวันนี้ก็วิ่งได้เฉลี่ยมา400 กว่าโลถึง 500 นะและอีก 2 ปีข้างหน้ามันจะไป 600-700 โลนะเพราะเทคโนโลยีเรื่องของแบตเตอรี่มันพัฒนาอย่างรวดเร็วนะเรื่องของการชาร์จก็เช่นกันนะพอแบตเตอรี่พัฒนา อุปกรณ์การรองรับนะก็จะชาร์จได้แค่ 30 นาทีก็วิ่งได้ประมาณเป็น100โลเผลอๆอีกหน่อย 10 นาทีก็ได้เป็น100โลนะครับอันนี้คือเทคโนโลยีที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะครับตัวเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าก็จะมีมากขึ้นมียี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้เตรียมเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยเท่าที่ทราบนะครับปีหน้าก็จะมีประมาณ 3 แบรนด์เข้ามานะครับ segment ของรถยนต์ไฟฟ้าก็จะแข่งกันมากขึ้นมีให้เลือกหลากหลายมากขึ้นนะครับส่วนราคาก็ยังมีมาตรการรัฐสนับสนุนอยู่ทำให้ราคาวันนี้นะมันไม่โดดกับรถน้ำมันมากนะสำหรับใครที่มองหารถที่จะใช้ยาวๆอีก 5 ปี 7 ปีข้างหน้านะครับถามว่าซื้อแล้วตอนนี้ขาดทุนไหมนะครับมันก็เหมือนกับมือถืออย่างที่บอกไปว่ามันก็มีรุ่นใหม่ออกมาเสมอแต่ถ้าคุณพอใจรุ่นนี้ใช้งานได้ตอบโจทย์ได้ณวันนี้ราคารับได้คุณก็ซื้อใช้ไปนะครับไม่ต้องไปมองเรื่องของมือสองว่าขายแล้วราคาจะตกนะอยากให้มองว่าช่วงที่มันอยู่กับเราเนี่ยไม่เกิน 8 ปีเนี่ยเราประหยัดเหลือเงินเก็บไปแล้วเท่าไหร่นะครับอันนี้คือความคุ้มค่าที่แท้จริงที่เราควรจะมองต่างหากนะครับถ้าใครรับได้ตามที่ผมบอกไป 5 ข้อนี้นะครับคุณก็เปลี่ยนมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าได้แล้วนะครับแต่ถ้าใครยังคิดว่ายังไม่ใช่ก็อาจจะต้องรออีกนิดนึงนะครับอีก 2-3 ปีอาจจะวิ่งได้สัก 700-800 โลอาจจะคุ้มก็ได้นะครับก็มาติดตามดูกันต่อไปนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะฮะสำหรับเรื่องของ checklist นะ5ข้อความพร้อมนะในการจะเปลี่ยนมาใช้รถยนต์ไฟฟ้านะครับคิดว่าข้อไหนน่าสนใจหรือข้อไหนมันไม่ใช่นะสามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นด้านล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทำความรู้ดีๆออกมาให้ด้วยนะครับไว้ถ้ามีอะไรที่น่าสนใจนะจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ